พี่คะ ขอถุงพลาสติกหน่อยค่ะ
เชอ นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
แกไม่มีใครกินเลยนะ
พอดีว่าแฟนผมเป็นคนประหยัดนะครับ ไม่รู้ว่าเธอกลายเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอจะตักเยอะขนาดนี้ เธอจะกินหมดเหรอ เดี๋ยวมื้อนี้ผมเป็นคนจ่ายให้นะครับ <laughs> ทานเลยครับทานเลยครับ
เชอเป็นไรอ่ะ โอเคหรือเปล่า
อะไรกันนักกันหนาขนาดงานเลี้ยงรุ่นคุณยังจะห่อกลับ คุณอยากห่อกลับได้ใช่ไหมอ้าวอันนี้
หลังจากที่เรากลับบ้าน เราก็เลิกกัน
กลับไปเลย เออ ดี ผมไม่ไปส่งนะ
ผมโคตรดีใจที่ต่อไปนี้ไม่มีคนมาตอแยผมอีก
คิว นี่ฉันบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทิ้งของเรี่ยราดอ่ะ
คุณก็ช่วยเก็บให้ผมหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
เบื่อมากเลย ที่รัก คุณดูสิลดราคาเยอะมากเลยอ่ะเนี่ยเห็นปะอุ้ยฉันอยากได้มานานแล้วว่าคุณดูสิลดราคาด้วยนะ
ขนาดผมเล่นเกม เขาก็ยังจะมาขัด
เนี่ย ฉันอยากได้มานานเลยอ่ะ
ต่อไปนี้ผมไม่ต้องลำบาก
ซื้ออันนี้แล้วก็
ไปตลาดกับเธออีก เพราะประหยัดเงินแค่ห้าบาทสิบบาท
มากเลยค่ะ
เออ น้องครับ เอาไก่แซ่บยกหนึ่งครับ
เอาที่หนึ่งด้วยค่ะ ไม่ใส่ไข่ดาวนะคะ
ทำไมคุณถึงไม่เอาไข่ดาว
ขนาดผมไปกินข้าวข้างทางกับเธอ
เปล่าแน่
เธอก็ยังคิดว่าคุ้มหรือว่าไม่คุ้มอีก
น่ารักไหม ดูดิ ปากแหลมๆด้วยนะ ก็ใส่หมวกสีเขียวด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ
เชอผมทำงานอยู่อ่ะโคตรน่าเบื่อเลย
บางทีผมต้องทนความงี่เง่าทำตัวไร้สาระของเธอ
สูบอะไรเนี่ย เลิกสูบได้แล้ว มันไม่ดีต่อสุขภาพ
บางอย่างที่ผมชอบ เขาก็มากีดกัน
นี่กินนี่สิ มันมีประโยชน์กว่าตั้งเยอะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ก็เป็นกล้วยนะ เห็นไหม กินแล้วดี
ความรู้สึกที่ไม่มีเขา มันช่างดีเหลือเกิน จากนั้นผมก็มีรักครั้งใหม่ คนใหม่นี้ เขาให้ความสุขและความตื่นเต้นเร้าใจกับผม และเราสองคนสามารถเล่นเกมจนถึงดึกทุกวัน หลังจากนั้นผมได้พบว่าผมไม่สามารถเก็บเงินได้เลย ธนาคารก็ตามทวงหนี้ที่ค้างตลอด รู้สึกว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปทาง ย่ำแย่ขึ้นทุกวัน และเงาของเขาก็ปรากฏขึ้นในเวลานี้ ด้วยแรงกดดัน ผมหายืมเงินเพื่อน แต่ไม่มีเพื่อนคนไหนให้ผมเลย แล้วแฟนที่ผมคบอยู่ก็จากผมไป ครึ่งปีผ่านไป ผมได้พบเธออีกครั้ง เธอช่างงดงามมาก ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สุดท้ายแล้ว ระหว่างเราก็กลายเป็นคนแปลกหน้า ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกเลย
พี่ครับพี่ครับเออเดี๋ยวขอกลับบ้านให้ด้วยนะครับ
ฝากหอนี้อีกหนึ่งที่ค่ะ
พี่คะห่อให้ด้วยนะคะเอาไง
การสูญเสียคนคนหนึ่งไป
ค่ะ
จะมองเห็นอีกด้านของตัวเอง ที่สุดแล้วในเวลานั้น ตัวเราเองที่โง่เขลา